วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมสวนเกษตรของอาจารย์ทองแดงที่บ้านหนองเผิงกันของอำเภอเกษตรวิสัยครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ นำโดยประธานชมรมครับ คุณสมศักดิ์วานิชชัง และก็ท่านรองกัลยานะครับ พาเหล่าสมาชิกมาเยี่ยมชมนะครับ ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นขั้นมากครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมความงามของดอกไม้ภายในสวนกันนะครับ ตามแผนที่เราจะมาเยี่ยมชมวันนี้นะครับ ก็คือเราจะมาดูดอกพยอม แล้วก็ดมกลิ่นดอกพยอมในสวนป่าครับ แต่ปรากฏว่าปีนี้ดอกพยอมยังไม่ออกครับในป่านี้ เราเลยเปลี่ยนแผนมาเยี่ยมชมสวนเกษตรที่โคกหนองนาของท่านอาจารย์ทองแดงนะครับ ที่บ้านหนองเพิงอำเภอเกษตรวิสัย บอกเลยว่าประทับใจกับความงามของดอกไม้และก็พืชผักผลไม้นะครับในสวนเป็นอย่างมาก
ดอกแต่ไม่ใช่ดอก
ดอกไม้นานาพันธุ์ครับจำชื่อไม่ได้ แต่สวยงามมากครับกำลังออกดอกแข่งกันเลย
สุวรรณภูมิเกษตรวิสัยครับทำถนนใหม่
หลังจากนั้นทีมงานก็พากันเดินทางกลับเกษตรวิสัยครับ
รอปรับปรุง พื้นผิวจราจรครับ
แต่ว่าระหว่าง เดินทางกลับก็พบว่ามีดอกพยอมให้เราดมกลิ่น
ทางจะแคบ เบิ่งดอกพะยอม
คุณนายระวังเด้อโอ้ยดอกนี่ก็งามเด้อนี่
ยากลำบากบ่ได้ก็ย่างมาเบิ่ง
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
นี่ครับดอกไม้
บกม่วงปลาบ่เนี่ย
ดอกสะแบงบ่
บกม่วงปลาบ่พูดแม่บ่ต้นนั้นยังบ่มีใบ
ดอกพยอมที่นี่นะครับ ต้นใหญ่มาก อายุน่าจะราวๆประมาณหนึ่งร้อยปี
เฮ็ดพอเกิดอยู่แล้ว
กลิ่นหอมของดอกพยอมส่งกลิ่นหอมไปทั่วท้องทุ่งนา
นี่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 ตาลต้นมันน่ะซึ่งตัวนี้
ดอกสะแบงสีชมพูครับ
บ่
ขอบคุณเจ้าของสวนหน้าครับ โคกหนองนา
เชิญมาใหม่นะครับมาซิดเบ็ดกินปลา
ท่านอาจารย์ทองแดงครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า